สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ EP ที่ 49 นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์กันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ แวะรับประทานอาหารเช้ากันที่นี่นะคะ ครัวสมรบนถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ครัวสมรนะคะ เป็นร้านอาหารเก่าแก่ค่ะ กินกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่ยังเป็นร้านเล็กๆ จนทุกวันนี้ใหญ่โตโอฬารแล้วล่ะค่ะ อิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราเลือกใช้ถนนนะคะ เส้น M6 ค่ะ ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่นะคะ วิ่งผ่านบริเวณลำตะคองค่ะ บรรยากาศสวยๆ ชิลๆธรรมชาติธรรมชาติค่ะ คุณผู้ชมทุกขาดูสิคะไม่ว่าจะเป็นภูเขาต้นไม้แม่น้ำนะคะ ท้องฟ้าอุ้ยสวยงามมากเลยล่ะค่ะดิฉันนะคะนั่งชิลมากค่ะ ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะอ๋อแล้วก็ช่วงนี้นะคะ ยังเปิดให้บริการฟรีค่ะ ขับรถมาเล่นชิลๆกินลมกันได้นะคะ ถึงแล้วนะคะ 5:30ตอนเย็นพอดีค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เราจะไปที่แรกก็คือปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินกันหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมืดจะค่ำแล้วค่ะคุณผู้ชม ทริปนี้นะคะอาจจะต้องเรียกว่าทริปโพเพลค่ะ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ที่เราจะไปกันนะคะ ห่างกัน 500-600 กิโลเมตรทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ วันนี้ก็เป็นบุญของอีปริกนะคะ ที่มาทันเดี๋ยวเรารีบเดินกันก่อนค่ะ ก่อนที่ปราสาทจะปิดนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะ หรือว่าปราสาทหินพนมรุ้ง เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในปราสาทหินในกลุ่มราชมัคคา ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ค่ะ บ้านดอนหนองแหนตำบลตาเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ ลงมาทางทิศใต้ประมาณ 77 กิโลเมตร ประกอบไปด้วยโบราณสถานที่สำคัญค่ะ ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วนะคะ สูงประมาณ 200 เมตร จากพื้นราบ แล้วก็ประมาณ 350 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ ปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ เป็นหนึ่งในปราสาทหินขอมของไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ และก็ถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดด้วยนะคะ รวมถึงเป็นภาพพื้นหลังตาสัญลักษณ์ของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกด้วยล่ะค่ะ ปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ เป็นโบสถ์พราหมณ์ลัทธิไสยวะค่ะ เดิมเป็นเทวสถานอิฐในศิลปะแบบเกาะแกนะคะ มีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาหลายสมัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 นะคะ ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 ค่ะ และในพุทธศตวรรษที่ 18 นะคะ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอม ได้หันมานับถือศาสนาพุทธค่ะ นิกายมหายาน เทวสถานแห่งนี้นะคะ จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายานค่ะ ในช่วงแรกนะคะ ปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพูค่ะ ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้งนะคะ สูง 1,320 ฟุตจากระดับน้ำทะเล ซึ่งพนมรุ้งนะคะ แปลว่าภูเขาใหญ่ค่ะ และนี่นะคะคือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะ เป็นทับหลังที่ถูกขโมยไปเมื่อราวปีพ.ศ. 2503 นะคะ แล้วก็ได้กลับคืนมาในปีพ.ศ. 2531 ค่ะ โด่งดังไกลไปถึงอเมริกาเลยนะคะ ในวันที่ 2-4 เมษายน และ 8-10 กันยายนของทุกปีนะคะ ดวงอาทิตย์จะขึ้นส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง 15 บาน ชาวบ้านนะคะจะเดินเท้าขึ้นมาชมความอลังการที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับสิ่งก่อสร้างของบรรพชน นอกจากนี้นะคะ ในวันที่ 5-7 มีนาคม แล้วก็ 5-7 ตุลาคมของทุกปีอีกเช่นเดียวกันค่ะ ดวงอาทิตย์ก็จะตกนะคะ แล้วก็ส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง 15 บาน เช่นเดียวกันด้วยค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นทางด้านหน้าขององค์ปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ มีความยิ่งใหญ่และก็งดงามมากๆเลยนะคะ มองลงไปข้างล่างนะคะ เป็นสะพานนาคราชค่ะ ทางเดินสู่ปราสาททั้งสองข้างนะคะ ประดับด้วยเสามียอดคล้ายดอกบัวตูมเรียกว่าเสานางเรียงค่ะจำนวนข้างละ 35 ต้นนะคะทอดตัวไปยังสะพานนาคราช ซึ่งเป็นรูปทรงกากบาทยกพื้นสูง ราวสะพานทำเป็นตัวพญานาค5เศียรนะคะ สะพานนาคราชนี้นะคะ ตามความเชื่อเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้าค่ะ จุดที่น่าสนใจนะคะก็คือจุดกึ่งกลางสะพานค่ะ มีภาพจำหลักรูปดอกบัว8กลีบนะคะ อาจจะหมายถึงเทพเจ้าประจำ8ทิศในศาสนาฮินดู หรือเป็นจุดที่ผู้มาทำการบูชาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จากสะพานนาคราชเนี่ยชั้นที่1มีบันไดจำนวน52ขั้นค่ะ ขึ้นไปยังลานยอดบนเขานะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะดิฉันเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มสุดท้ายค่ะ มาช้านะคะ แล้วก็ออกช้า เดี๋ยวเราจะมาลองชมปราสาทหินกันแบบยามราตรีวิเวกวังเวงวิเวงโหวงดูนะคะ ว่า feel จะเป็นอย่างไรบ้าง feel ไฟฉาย feel ไฟหลังกล้องก็มาแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ตกจริงๆมืดแล้วจริงๆนะคะ เจ้าหน้าที่มาไล่แล้วค่ะ ก็เลยขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่นะคะ ไหนๆก็เดินเข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เดินพาชมให้ทั่วก่อนเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ใจดีมากเลยค่ะ พาดิฉันนะคะ เดินชมจนทั่วเลยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้นะคะ ให้คำแนะนำต่างๆนะคะ กับการมาชมสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ดิฉันบอกแล้วไงคะ feel แบบนี้พวกคุณหาสัมผัสได้ยากค่ะ นอกจากดิฉันนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นกระเทยรอบดึกค่ะ ดิฉันชอบทำอะไรแบบนี้แบบมืดๆนะคะ มันตื่นเต้นดีค่ะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดินชมบริเวณโดยรอบจนหมดแล้วล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวเราเดินออกเลยนะคะ เพราะว่ามืดมากเลยนะคะ เดินไปเดินมาก็แอบสยิวกิ้วอยู่เหมือนกันค่ะ รับประทานอาหารเย็นกันที่นี่ค่ะ หมูกระทะนะคะ วันนี้เอาแบบง่ายๆชิลๆค่ะ บริเวณในตัวเมืองเนี่ยขับรถโดยรอบแล้วนะคะ ก็ดูเงียบๆนะคะ ก็เลยหาอะไรทานแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปพักผ่อนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรายังมีงานใหญ่รออยู่นะคะ หิวมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เพราะว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้กินข้าวตอนกลางวันค่ะ เราขับรถทำรอบมานะคะ เพราะว่ากลัวจะเข้าปราสาทไม่ทัน ก็เลยสั่งมันสารพัดเลยล่ะค่ะ กินไปเถอะค่ะ กินแล้วมีความสุขนะคะ หุ่นจะพังก็ช่างมันก่อนค่ะ กู๊ดไนท์กันตรงนี้เลยนะคะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ Good morning ค่ะ งานใหญ่ของเช้าวันนี้นะคะ ก็คืองานทอดกฐินที่วัดบ้านกระทิงนั่นเองล่ะค่ะ บอกเลยนะคะคุณผู้ชม ดิฉันไม่เคยมางานทอดกฐินเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของดิฉันเลยนะคะ สนุกสนานมากค่ะ เห็นชาวบ้านประชาชนนำเงินมา เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะคะ อุ้ยเอามาแห่กันรอบโบสถ์ค่ะคุณขา เต้นกันหมอลำซิ่งแดนซิ่งกันสุดๆเลยนะคะ ดิฉันมันมากค่ะ ทำบุญทำกุศลนะคะ จิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ ไปที่จังหวัดนครพนม นี่ไงคะคุณผู้ชมที่ดิฉันบอกว่าทริปโพเพพระอาทิตย์จะตกดินอีกแล้วล่ะค่ะ กว่าจะถึงนครพนมนะคะ ริมแม่น้ำโขงก็ปาเข้าไป6 โมงเย็นแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะลานพญาศรีสัตนาคราช พญาศรีสัตนาคราชนะคะ รูปลักษณะเป็นองค์พญานาคเจ็ดเศียรค่ะ ประทับพักอิริยาบถสงบนิ่งขดลำตัว3ชั้น บ่งบอกถึงความสงบสุขของจังหวัดนครพนมนะคะ ที่พญานาคเลือกเป็นที่ประทับค่ะ รูปทรงเจ็ดเศียรเมื่อรวมกันแล้วนะคะ รูปทรงจะคล้ายดอกบัวค่ะ ซึ่งในตำนานนะคะพญานาคจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา หน้าหรือลำตัวของพญานาคนะคะ จะอวบอ้วนค่ะ เยือกเย็นเสมือนผู้ใหญ่ใจดีที่สลัดสิ้นซึ่งกิเลสตัณหาราคะนะคะ เปี่ยมด้วยคุณธรรม ผู้มาขอพรจากท่านนะคะ จะได้รับความสมประสงค์สมปรารถนาทุกคนค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ แห่งความศรัทธาของชาวจังหวัดนครพนมค่ะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะ มากราบไหว้บูชาขอพรพญาศรีสัตนาคราชนะคะ ดุจลานเทวสถานค่ะที่เปิดโล่งกว้าง ไม่มีประตูนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดเวลาเข้าออกค่ะ มีผู้คนจำนวนมากนะคะ ที่มาถึงแล้วก็ขอพรบังเกิดผลสำเร็จกันอย่างมากมายเลยค่ะ บริเวณใกล้ๆกันนะคะ ก็เป็นถนนคนเดินค่ะ มีสินค้าต่างๆมากมายนะคะ ให้เราได้เลือกชมเลือกช็อปกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะ มีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ของกินของใช้ต่างๆมากมายเลยค่ะ ร้านนู้นก็โดนใจนะคะ ร้านนี้ก็โดนตังค่ะ ดิฉันก็หมดไปหลายบาทเลยนะคะ เดินกันตั้งแต่ต้นทางยันสุดทางเลยล่ะค่ะ วนเข้าออก2รอบนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา ชมกันไปเองเลยค่ะ ดิฉันขี้เกียจบรรยายแล้วค่ะ เหนื่อยนะคะ ขอเวลาพักปากแป๊บหนึ่งค่ะ ขอพรนะคะ แล้วก็เดินชมชิมช็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปพักผ่อนแล้วนะคะ คืนนี้ดิฉันเหนื่อยมากค่ะ นั่งรถก็เหนื่อยแล้วนะคะ Good morning ค่ะ วันที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้ก็ดิฉันจะมารับทานอาหารเช้ากันค่ะ ที่ร้านพรเทพ Breakfast นะคะ ก็มีอาหารต่างๆมากมายค่ะ รองท้องกันตอนเช้าก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อนะคะ อิ่มแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้รองท้องอย่างเดียวนะคะ หนักท้องเลยล่ะค่ะ ดิฉันก็สวาปามตอนเช้าซะเต็มที่เลยนะคะ เราจะเดินทางกันต่อเลยค่ะ ไปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร บรรยากาศยามเช้านะคะ ก็ขับรถสบายๆค่ะ ชมธรรมชาตินะคะ อู้ใจฟูมากค่ะทริปนี้ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอกค่ะ ชนิดวรมหาวิหารนะคะ ประดิษฐานณริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ ถนนชยางกูล บ้านพระธาตุพนมนะคะ ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ พระธาตุพนมนะคะ มีลักษณะเป็นเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ก่อด้วยอิฐนะคะ กว้างด้านละ 12.33 เมตร สูง 53.6 เมตรค่ะ มีกำแพงล้อมองค์พระธาตุ 4 ชั้นนะคะ องค์พระธาตุตั้งอยู่บนภูกำพร้าค่ะ หรือว่าเนินดินนะคะ ที่สูงจากพื้นดินธรรมดาประมาณ 3 เมตรค่ะ พระธาตุพนมนะคะ ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสานค่ะ พระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาของนครพนม มาตั้งแต่โบราณกาลนะคะ สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพ.ศ. 8 ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรืองค่ะ องค์พระธาตุพนมนะคะประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้าค่ะ ที่ตั้งตระหง่านนะคะ อยู่ริมฝั่งโขง เป็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งนะคะ พุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ค่ะ ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึงนะคะ พระมหากัสสปะและก็พระอรหันต์500 องค์ ได้นำพระอุรังคธาตุค่ะ หรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกนะคะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากชมพูทวีป และก็ท้าวพญาผู้ครองนครทั้ง 5 นะคะ เป็นประธานในการสร้างที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบันค่ะ พระธาตุพนมนะคะ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดแห่งเดียวบนแผ่นดินที่ราบสูงค่ะ แล้วก็ยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะ พุทธศาสนิกชนที่ได้มาเยี่ยมเยือนจากทั่วสารทิศทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ได้สืบต่อความเชื่อกันมาจากบรรพบุรุษว่า หากใครนะคะได้มานมัสการพระธาตุพนมครบ 7 ครั้ง ก็จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุค่ะ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ หรือแม้แต่การได้มากราบองค์พระธาตุพนม 7 ครั้ง ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญที่ใหญ่ยิ่งนักค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมกันจนถึงตอนนี้ค่ะ แต่ว่าทริปโพเพของเราวันนี้ยังไม่จบนะคะ แล้วตามไปเจอกันต่อใน EP ที่ 50 ขอบคุณค่ะ